สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะนายแองเจโลคนเดิมนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับเกมแองเจโลนะเอ้ยเกม Slendy เอ้ยเปิดรายการมันก็ fail แล้ว ตอนนี้นะครับเราอยู่แขกรับเชิญพิเศษทั้งหมดสี่คนนะครับ ก็คือคุณ
สามครับ
สามครับสามครับ
เฮ้ยหลังไมค์อีกคนนึงไง
สามครับ
อ๋อโอเคโอเค
อะไรอ่ะลืมตู่ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่หลอนโอเคครับมีคุณ
เชื่อ
KUMIN นะครับ แล้วก็คุณ Berserker แล้วก็คุณโรเลนโซ เอช อาร์ เค นะครับเขาคือฮาร์ล็อกเกอร์
HBK ฮะมา เอส อาร์ เค เลยครับ
เขาคือฮาร์ล็อกเกอร์ปลอมตัวมาครับ
はい、どう、あ、よろしくお願いします。皆さんお元気ですか？
อะไร
บอกกี่ทีก็ไม่เอาข้าวต้มมัด
อะไร
ไม่ได้
แล้วครับ
ให้ตายเหอะให้ตาย
เวลาลุยแล้ว เย้
เอาเลยลุย
เฮ้ยเหี้ยไม่
พร้อม
เริ่มกันไม่บอกเลย
เดี๋ยวก็ไม่ก็หลง
เฮ้ยคราวนี้
ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะฮะ
มึงอย่าพากูเข้าเขาอีกนะ
เฮ้ย
เหี้ยทำไม
ไม่ได้กลัวนะแค่ตกใจ
ใช่ไม่เห็นกลัวเลย เดี๋ยวบวกให้ดูเลยแม่ง
ไปไป
เฮ้ย
ไม่กลัวหรอก
อยู่ไหน
ไอ้
อยู่ข้างหลังกันโอ้โห
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นนู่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 น
อยู่นี่เว้ย
เมื่อกี้ใครแม่งเป็นไกด์พาไปเขาอะ
ไม่รู้
เออใครเป็นไกด์วะ
โทษ
เป็นไกด์
แป๊บเดียวมา
เขาตายคนแรกเลย โอ้ยโอ้ย
เอาเฮ้ย
ไปทะเลกันก่อนไหม
เฮ้ยทำไมมันมีตัวนี้ด้วยวะ
ดูดูดูฉันจะพาไปเอ้ยไปทะเลไม่ใช่ไปเขาพามาติดเกาะทำไม
ไป
เห็นเขาแล้วตอนนี้กูเห็นเขา
ไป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 
เลย
ไป
หอนมากเห็นเขา
คุณผู้ชมครับ
ไปกันไปกันไปกันเลย
เก่งดีกว่าเพื่อความวิวเฮ้ยคาตาด
เขาปล่อยให้ผมหลัง
ไอ้ยัก
ได้
อยู่นี่ไปเดินหลงทำไมตรงนู้นน่ะหันหลังมา
วะ
หันหลังเอ้ยเห็นไหมนะเห็นไหมนะ
วะ
เออ
ไปดิไปดิไปดิไป
ไปไปทะเลกันไปทะเลกันก่อน
ใครนำไปทะเลเลย
เอาเฮ้ยไปทางนู้นดีกว่าไปทางไหนวะ
แป๊บหนึ่ง
ช่วยดูดำฉันจะพาไป
ใช่เมื่อกี้ลืมบอกนะครับคนที่อยู่หลังไมค์คือ ERIC นะครับ
ลึกไปลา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 ฉันจะพาไปดู
ไอ้เหี้ยเร็วๆดิกูหลอน
คนไม่ได้
อุ้ยเหี้ย
คนไม่
มาได้ไงเนี่ย
ไหนวะอุ้ยต้นไม้เอ๋ยต้นไม้
โอ้ยทำไมเราไม่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแล้วไอตัวสีเหลืองลุกแน่นอน
ตัวสีเหลืองรู้ด้วย
โอ้ย
อุ้ยไอ้ต้นไม้โอ้โหแหกหน้าลงไปนิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวเฮ้ยผิดทางแล้วผิดทางแล้วผิดทาง
ตรงไปตรงไปตรงไปผิดอันไปไปไปตรงตรงตรงไปอุ้ย
โอ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันขึ้นมาจากทะเลแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยไปเลย
ไอ้เหี้ย
มาแล้วโอ้โหมาแล้วครับผม
อยู่ไหนอยู่ไหน
รู้สึกเมื่อกี้เหมือนโดนเสียงกรี๊ดด้วยแม่งเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ
อุ้ย
มึงจะวิ่งลงทะเลทำไมวะนะใครมันวิ่งลงทะเลวะ
เฮ้ยไกลอย่ามั่วดิไกลเฮ้ย
มึงคิดว่ามึงอยู่ในทะเลมันจะรอดใช่ไหมเนี่ย
ไม่รอดหรอกครับ อันตรายทุกที่
เอาตามมา
ไปเด้อไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้คุณ KUMINKUNG เขานำโด่งแล้วนะครับ
ถีบแม่ง
เขาครับ
ที่หายไปไหนคนนึง
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
ตาม
มาสิมาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนคนนึง
ไอ้เหี้ยยิงกูทำไม
หายไปไหนคนนึง
คุณโรนัลโซ่ฮะคุณกลัวคุณกลัวไหมครับผม
ไม่กลัวครับกระจอกมากเกม
ใช่ถ้าเกิด
กระจอกมากอย่าให้
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอุ้ย
แล้วแล้ววิ่งบวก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 เข้าป่าบวกป่าบวกป่า
มันเป็นบทที่ผมต้องหนีไงเออ
ใช่ใช่เราต้องไปบวกบวกป่า
เราเล่นเราเล่นตามบทเฉย
ไปบวกมันเลยบวกป่า
ๆบวก
ช่วยกูด้วย
หรือก็คือหนีนั่นเองนะ
กูหลงทาง
เปล่าเราเราไม่ใช่คำว่าหนีเรียกว่า
บวกป่า
หลบหลบหนีหลบตัวเจออีก
บวกป่า
อุ้ยเหี้ย
อุ้ยนั่นแฮก
โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด
ไอ้ต้นหายไปไหนเนี่ย
ต้นมันอยู่กลางทะเลนะครับผม
ตายไปแล้ว
ต้นชกเดียวเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ยไม่ได้เราต้องไปหาพี่ต้น
เออเราต้องไปช่วยมันต้นอยู่ที่ทะเลเดี๋ยวกูไปหา
ทะเลเฮ้ยรอด้วยไปด้วย
พี่ต้นพระเอกมาแล้ว
พวกเราต้องไปทิ้งเพื่อนพวกเราต้องไปทิ้งเพื่อน
โอ้ยซันโจอยู่ไหนวะ
แต่ถ้ามันมาเราก็ต้องทิ้งแล้วล่ะ
เอาละ เอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับผม ถ้าเกิดผีมันมาเราก็ต้องทิ้งครับถึงเพื่อน
เลยเขตทะเลมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
นี่มันใช่เหรอวะโอ้ยวันนี้มาทางเขาปะเนี่ยเฮ้ยบ้านบ้านบ้าน
บ้าน
ปิงกี
สิบสี่
มีทางเข้าอยู่มีทางเข้าอยู่เข้าอยู่
เอ้ยทางเข้าอยู่ไหนวะแม่ง
นะวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อย
ทางเข้าอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ๆนี่ไงทางเข้าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้มัน
เยอะ
กับตรงนี้ด้วย
พวกมึงอยู่ไหนกันกูหลง
เฮ้ยมันมันมันดัก
มาแล้วมาแล้ว
ใครบอกแม่งวิ่งดับ เดี๋ยวใครใครอยู่หน้ากูเนี่ย
ผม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 
เอ้าไรตองอะ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
ทำบทนี่ ไม่ได้กลัวเลย
เฮ้ยกลับบ้าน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 ไปเลยไปกลับบ้านกลับบ้านดิ
มันวิ่งอยู่นั่นนะ
ไรบัวไรแล้ว
เสียแล้วเสียแล้วมาเลย
เหี้ยอยู่นี่มันตามกูมาแล้ว
เปิดไฟฉายส่องหน้ามันดิกลัวอะไร
เปิดอยู่เนี่ยเปิดอยู่เนี่ยเปิดอยู่
ไอ้บ้า
ไม่เคยอะไรมึงไม่เคยเล่นอลันเวกหรือไงไฟฉายส่องหน้ามันเลย
นี่มันเทเลทับบี้
มันไม่ใช่อลันเวกที่ไหนหรอ
เอาเฮีย ต้นไม้ดักกู โอ้ยกูหลงทาง
แล้วตอนนี้ต้นไม้อยู่คนเดียว
ตอนนี้นะครับผมก็ยังอยู่คนเดียวนะครับอยากโอ้ยอาเบะไม่ก็ร้อนอยู่ได้
อยู่คนเดียว
ต้น forever alone
โอ้เย่ได้อีกอันหนึ่งแล้ว
ต้องฟังว่าเวต้นเฮียอยู่คนทำมือ
อันที่ห้าอันที่ห้าอันที่ห้าแล้วอันที่ห้าแล้ว
ที่เก็บอากาศเลยนะพวกเราจะเป็นหน่วยล่อให้เอง
ใช่ใช่ใช่พอดีเป็นหน่วยร่อให้เอง
หน่วยรอดหน่วยรอดหน่วยรอดอยู่ข้างหลังไอ้ข้างหลัง
สลัด
เฮ้ย
กลางเลย
รอไม่ไม่
ลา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 
เหมือนรอแม่งไม่ระวังหลังเนี่ยแล้วก็
ตรงไหนแล้วครับพี่น้อง
บานหรอก
Time to kill
อีคล้องกันเลยทีเดียวเฮ้ยโอ้แม่ง
เทเลทับบี้
โอ้ย
เอ้ยหลอน มายังวะ
อันที่หก
โอ้อันที่หกแล้วโอ้โหต้นแม่งโหดว่ะ
เข้าบ้านเธอเลย
โอ้โหต้นแม่งโหดสัตว์เลยอะ เฮ้ยแล้วบ้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไปต่อ
ไม่รู้
กูเข้ามาบ้านมันแล้วอ่ะแล้วกูก็ออก
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว
กำลังกำลังโอ้ไม่กินกูไม่กินกู
อุ้ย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 
อะไรที่
โอ้ย
เฮ้ยใครวะเนี่ยใครโดนใครโดนประชิดเนี่ยระยะประชิดเลยนะ
สตรีม เออ
กูต้องรอดกูต้องรอดรอดแล้ว
ไป ไปแล้วครับ
ติดต้นไม้
โอ้ยแม่งเอ้ย
อุ้ย แม่มากระตาความร้อน ของแท้เลย
โอ้ย
วิ่งมาเป็นบอยแบนด์เลยสัตว์เอ้ย
ได้นี่
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้โอ้ย รอดแล้ว
ไอไอเหี้ยเอ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเออไอ
ว่าอะไร
ฮาตามอยู่ไหน
เอ้ยไอ้ตะกี้ตะกี้ตะกี้
แค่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 
ไอ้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 
โอ้ย
ไอ้
เหี้ยคุยคุย
มันกรีดเลย
อย่าเพิ่งตายนะเว้ยอย่าเพิ่งตายไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
รอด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 กูต้องรอด
กูต้องรอดกูต้องรอด
เดอะพิโก้
ไอ้
อันที่เจ็ดแล้วอันที่เจ็ดแล้วอันที่เจ็ดแล้ว
เจ็ดเอาไม่ต้นไม่เก่งว่ะ
อันที่เจ็ดแล้วเว้ย
ขนตูดลุกเลยเฮีย
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย
อันที่อันที่เจ็ดแล้วอันที่เจ็ดแล้ว
ต้นเร็วเร็วต้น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 กูไม่ไหวแล้วต้น
เร็วๆ กูต้องหาอันที่แปดให้เจอ
ไม่ไหวแล้ว
ต้นเร็วเร็วเฮ้ย
กูได้อันที่
นี่มันข้างหลังมันเขาหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
กูได้อันที่เจ็ดแล้วเว้ย
อย่าอย่าเข้าเขาอีกไง
ไม่ตอนนี้กูแม่งเอ้ยต้นตอนนี้กูจะบอกว่านิ้วกูชาหมดแล้วเนี่ยเร็ว
กูได้ โอ้แม่งกูไม่ได้ชาเลยกูปิดเสียงเทเลทับบี้แล้ว
โอ้ไอ้เลว ระยำ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อกูเข้าใจแล้วแม่งอาเบะมาอยู่ที่เราเกิดกันไง
อ๋อจริงดิ
เซตูจริง
แล้วตอนนี้ใครวิ่งนำหน้าผมอยู่เนี่ย
ไม่อ้าว
โอ้
แม่งเรียบร้อยสม
โอ้นี่มันทะเลนี่นะ
อุ้ย
ไปเจอกันที่ทะเลหน่อย
ทะเลสีดำ
เอ้าหายไปไหนคนวะอ๋อนี่ไง
เออ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
เอ็มคืนเด็บ
เราไปว่ายน้ำ
โอ้ย
นะ
กันว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
จับมือฉันไว้
อ้ายเอ้
โอ้ย
อุ้ย
ย
ทะเลสีดำ
แม่งตามหลอกหลอนถึงในน้ำวะแม่งกูอยู่ในน้ำนะเว้ย
มันไม่รู้เราไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในน้ำอ่ะ
ลองกอดไว้
เออไม่รู้ไม่รู้ทุกคนปิดไฟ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 มันจะได้ไม่รู้ เฮ้
ไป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 
เฮ้ยตกใจโอ้ยอันนั้นมันตกใจ
ไฟ อุ้ย เอ้ย ไอ้
ตายแล้วกู
รับ
ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยนั่นมันนั่นมันไอ้ต้นนี่หว่าไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้นเห็นมึงแล้วโอ้ย
ต้องรอด โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ย
โอ้ตอนนี้
โอ้ยเหี้ย
นี่ใครวะแม่ง
เหี้ยเหี้ยกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เห็นไอ้ต้นนะเมื่อกี้
โอ้ย
กูเข้าป่าดีกว่ากูเข้าป่า
กูตายกูหลงทาง
มึงเห็นไหมอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยโอ้ มึงทิ้งกู
ทิ้งกูไว้คนเดียวเลย
ใครครับใครใครวิ่งอยู่เนี่ย
โอ้ยเร็วมึงทิ้ง
อุ้ย
ใครวะนะ
กู
ผมพี่วิ่งอยู่พี่วิ่ง
เดี๋ยว
เออ
อยู่โดดถ้าพี่โดดอะแสดงว่าเป็นพี่ครับผม
โอ้ย
เฮ้ย
พวก
โอเคโอเค
ไหนเนี่ย
ท่านอยู่ไหนกัน
นั่นพี่เลยเนี่ย
พี่เป็นเด็ก explorer หาได้ทุกครั้ง
อย่าทิ้งกูมึง
เฮ้ยแล้วกูกระเด็นมาอยู่นี่ได้ไงวะ
พวกท่านอยู่ไหนกัน
วิ่งมาหาเตหน่อยดิมาหาเตหน่อย
ทะเลเหรอ
ไม่ต้องไปแล้วเร็วๆ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาคัสตาร์ดด่วนแม่
อืม
ใครตายใคร
อย่าตีกู
อืมอืม
มีป้ามีป้ามีป้า ป้า
ชี้ถามพ่อเหรอ
ไอ้ครูมิน
เหี้ย
อยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ตัดที่แปด
กูไม่อยากอยู่คนเดียวกลัวความมืด
ตัดอันที่แปด อันที่แปดอยู่ไหนวะ
กลัวความ
อยู่ไหนกันหมดวะ
อุ้ยเหี้ยมึงจะหลอน
โอ้ย
กูหลง
กูถึงไหนเนี่ย
หลง หลง
โอ้แม่งบ้าไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นอยู่คนหนึ่งตอนนี้มันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยใครหลงบ้างตอนเนี้ย
ผม
เอ้าเฮ้ย ตรงนั้นที่เจ็ดแล้ว
เฮ้ยตองไปเจอที่ทะเลดิ
เฮ้ยเจออะไรแล้วกูเจอไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย ตองไปเจอที่ทะเลอ่ะดิ
ทะเลเหรอเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปนะแป๊บนึง
อีกว้ายมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อย่าตายนะเว้ยอย่าตาย ตายคือ
เร็วทะเลทะเลทะเล
game over อย่าเพิ่งตาย
เร็วเร็วเร็ว
พี่ดำเข้าเขาทำไม
อันนี้เท่าไหร่แล้ววะต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้ละ
ต้นเท่าไหร่แล้ววะต้น
ทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเขา
เฮ้ยไม่กูวิ่งไม่ได้วะ
jumper jumper ข้ามเขา jumper jumper ข้ามเขาชัฟโอ้ยเหี้ย
โอ๊ย
jumper jumper เย็บเป้
พี่ป้าผมวิ่งไม่ได้อะติดอะไรไม่รู้
จุ๊บโอ้
โอ้ย
แรมเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่เอ้ย
โอ้ถามพ่อเหรอครับ
มึงหยุดดิสัตว์เอ้ย
โอ้ย
โอเค
ไหนวะ
พวกท่านอยู่ไหนกันหมดเนี้ยครูมีมีครูมีอยู่ไหน
ไอ้ยา
ผมอยู่ไอตัวที่เหลืองๆมันนอนตายอยู่อะ
เอาเวน
โอ้ยแล้วกูจะวิ่งกลับไปได้ไหมเนี่ยโอ้ย
อ้าว ทำไมเหลือสามชิ้นอ่ะ
ไม่รู้
เอาเวนละกู
พี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ติดอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้ว
โว้ยมันโผล่มาข้างหลังแล้วโว้ย
ติดอะไรไม่รู้วิ่งกลับไปทะเลไม่ได้แล้วอะโอ้ยแม่งไอ้โอ้ยโดนจับโอ้
อ้าว
ย แม่งเอ้ยโผล่มาข้างหน้ากูเลย
ไปยัง เฮ้ย
ต้น
ยังยังยัง ยังไม่โดนยังไม่โดนไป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 ต่อไปต่อ
กูขอโทษโอเคครับก็ขอจบการแคส ที่ไอ้นั่นเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แต่พอ
Just give me a reason to keep my heart beating. Don't worry, it's safe right here in my arms.